หลังจากที่ว่าวุ้นเส้นโดน F16 นะผมหย่อนไข่ไป 5 ใบท่านผู้ชมเต็มเต็มกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยบนเนิน350กันเลยท่านผู้ชมโอ้โหบอก เลยท่านผู้ชมเอาตอนนี้อยู่ระหว่างหยุดยิง 72 ชั่วโมงผมเราอยู่บนเนิน350นะผมจุดสูงคมผมนะอ่ะช่างก็เลยเอาพล sniper นะผมนะมารอตรงกระเช้ากันเลยท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆนะเราเห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งตรงข้ามกันแล้วท่านผู้ชมนะดูซิว่ามันจะเอา PMN 2 มาวางฝั่งเราไหมท่านผู้ชม ถ้ามันขึ้นกระเช้ามานะผมบอกเลย โดนแน่ท่านผู้ชมกับกระชากวิญญาณช่างสายล่ากันเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาท่านผู้ชมดูเลยว่าตัวนี้มันจะคือใครแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เอาลองดูท่านผู้ชมมันทำอะไรอยู่นะท่านผู้ชมเนี่ยมันแอบมานะครับผมมันชอบแอบมาวางนะผมมันชอบเอา PMN 2เฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันมาลีโสโครกดีกว่าท่านผู้ชมนะ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมชัดใจเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยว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 อย่างนี้โดนแน่ท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ขึ้นกระเช้ามานะท่านผู้ชมนะถ้ามันขึ้นกระเช้ามา เราจะจัดการกันเลยนะผมเป่ากันเลยนะท่านผู้ชมอ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อน มันทำยังไงท่านผู้ชมนะโอ้โหตอนนี้มันเอา PMN 2ผมนะแฝงหลังมาด้วยนะครับผมนะมันบอกว่าขึ้นครั้งเดียวมันจะต้องขึ้นเอาให้พอท่านผู้ชมมันไปเอามาเติมอีกแค่ท่านผู้ชมนะครับโอ้โหตัวนี้ <laughs> ดูมันดูมันโอ้โหมันไปแบกมา2เป้เลยท่านผู้ชมนะเอาละท่านผู้ชมถ้ามันขึ้นมาเราจะเป่าให้มันหงายท้องกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อย่างนี้ต้องโดน sniper ช่างสายล่ากันแล้วท่านผู้ชมนะรอให้มันขึ้นมาท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นไหมท่านผู้ชมมันขึ้นแน่ท่านผู้ชมนะมันหันมาแล้วท่านผู้ชมอย่างนี้ท่านผู้ชมมันมาแล้วท่านผู้ชมเอาขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเป่ามันเลยอย่างนี้ ไปเรียบร้อยท่านผู้ชมครับไม่เหลือนะครับผมนี่ครับขึ้นมาแล้วผมเนี่ยไม่เหลือเลยท่านผู้ชมไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
โอ้เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยมาลีเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอานี่นี่ท่านผู้ชมไอ้ <laughs> วุ้นเส้นอยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้มาลีนะครับผมนี่ครับว้าวไม่เหลือนะครับ อย่างนี้ <laughs> เฮ้นี่ทางเขาอยู่นี่นะท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งตัดนี่นะช่างเลยจัดเลยท่านผู้ชมนี่ครับว้าวเต็มเต็มนะครับผมนี่ครับ นี่ท่านผู้ชมนี่ฮะเสร็จกับกระชากวิญญาณช่างสายล่ากันเลยท่านผู้ชมเต็มเต็มท่านผู้ชมเอาสนใจนะผมกับกระชากวิญญาณช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าเหยื่อออยช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ